เย้ เราถึงเมืองกระโทกแล้วครับ
ไปไปมามาพ่อจะพาไปชมปราสาทปางพะโค
พ่อครับผมอยากเห็นปราสาทพะโคมากเลยครับพ่อ
ปางพะโคเป็นโบราณสถานขนาดเล็กก่อด้วยอิฐและหินทรายประกอบด้วยศาสนสถานทรงปราสาทตั้งอยู่สามหลังตั้งอยู่บนผังรูปตัวทีคือปราสาทพระประธานตั้งอยู่ตรงกลางหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเยื้องมาทางด้านหน้ามีปราสาทอีกสองหลัง ตั้งหน้าเข้าหากันปัจจุบันเหลือภาพให้เห็นเพียงสองหลัง จากการขุดแต่งและการบูรณะ ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสามสิบสาม ถึง พ.ศ. สองพันสามสิบสี่ ได้พบหลักฐานทางโบราณคดีเป็นจำนวนมากซึ่งอาจสันนิษฐานว่า ปางพะโคเป็นศาสนา ในศาสนาฮินดู สร้างขึ้นตามแบบศิลปะ ขอมโบราณ ราวพุทธ ทศวรรษที่ สิบหก นั่นเอง